สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมาพูดถึงสเปค หลังจากที่พีไปสัมผัสเจ้าตัว Samsung Galaxy A16 5G มือถือรองรับคลื่น 5G ราคาสุดคุ้มจากตัว Samsung ครับ หลังจากพีไปสัมผัสตัวนี้มา พีอยากมาแชร์ประสบการณ์เรื่องสเปคกับความคุ้มค่าตัวนี้กับงบตอนนี้นะผมที่พีไปเช็คราคาล่าสุดอยู่ที่ 4,990 บาท ผมสับตอนนี้บอกเลยว่าสเปคกับราคาคือคุ้มจริงครับ พี่ผมจะทำการผมแนบลิงก์การสั่งซื้อที่พีผมทำการกดสั่งซื้อมารอชมคลิปแกะกล่องในช่อง พีเพเลยครับ ซึ่งพีก็สั่งซื้อมาจากผมลิงก์ผมด้านล่างในการสั่งซื้อเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยปลอดภัยในการสั่งซื้อครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้น บางครั้งราคาอาจจะลง ตอนนี้พีกดมาได้ราคา 4,999 บาทสำหรับรุ่นแรม4กิกกับความจุ 128 กิกครับผม พี่ผมวันนี้พี่จะมาแชร์ประสบการณ์ หลังจากพี่ไปสัมผัสตัว Samsung Galaxy A16 5G มาจะเป็นไงบ้างนะผม พี่ผมจะขอเกริ่นก่อนว่า เฮ้ย สเปคตัวนี้ทำไมมุมมองพีมันจึงคุ้มครับ อย่างแรกคือ Samsung ครับ Samsung ผมทำตัว ROM ในการใช้งานแล้วก็ในการอัปเดตของ Samsung เนี่ย มันมีความเสถียรครับ ซึ่งใช้งานทั่วไปสับพีนะ Samsung นะในการทัชในการกดของหน้าจอ รู้สึกว่ามันง่ายมากผมในการใช้งาน ซึ่งพีเคยสัมผัสกับตัว Samsung Galaxy A06 กับงบเรท 3,000 ตัวนั้นทำมาดีมากครับ CPU ก็ถือว่าโอเคมากครับผมสับตัว A06 ครับ วันนี้ตัว Samsung Galaxy A16 ได้เปิดตัวเป็นตัว 5G ครับทำให้พี่รู้สึกว่า เฮ้ย กับ CPU ที่ให้มาถือว่าจัดเต็มมากกับงบไม่ถึง 5,000 ให้ CPU ที่เป็นตัว Dimensity 6330 เป็น Octa Core ซึ่งผม CPU นี้เล่นเกมถือว่าพี่สัมผัสมากับหลายรุ่นกับ CPU ตัวนี้ ROV 60 เฟรมในการปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วงครับ สุดจริงครับ เกมตัว PUBG Mobile พี่ปรับเป็นกลางๆ ตัวนี้บอกเลยว่าความลื่นไหลถือว่าสบายหายห่วง เกม Free Fire ผม ซึ่งพี่ทำการปรับสูงสุดกับ CPU Dimensity 6330 ตัวนี้บอกเลยว่าสบายหายห่วงครับ เป็นตัวมือถือที่น่าใช้งานมาก เกม Genshin Impact เนี่ย ปรับประมาณต่ำๆกลางๆ ถือว่าเพียงพอผมแค่ CPU กับเรทราคา 4,900 สับพี Samsung Galaxy A16 ตัวนี้น่าใช้งานมากผม พร้อมกับตัวมาตรฐานในการกันน้ำ IP54 ให้เราด้วย ถือว่า body ในการดีไซน์ครับ พีรู้สึกว่า body อ่ะมันมีความสวยงามในการออกแบบมากครับ ความบาง 7.9 มิลลิเมตรผม ซึ่งความบางบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาถือว่าบางจริง ดีไซน์สวยงามมาก กล้องหลังผมให้มาถึงกล้องหลัง 3 ตัวครับ ultra wide 5 ล้าน เลนส์หลักอยู่ที่ 50 ล้านผมตัวนี้แล้วก็กล้องหน้าให้มา 13 ล้านสับพีถือว่าสเปคให้มาจัดเต็มมาก เกินคุ้มครับ เอาตรงว่าสับพีรู้สึกว่ามันคุ้มจริงตัวนี้ หน้าจอผม 6.7 นิ้ว Full HD Plus หน้าจอ refresh ตัวนี้ 90 Hz เป็นหน้าจอแบบ Super AMOLED ครับ สู้แสงคือ 800 นิน น้ำหนักตัวเครื่องคือ 200 กรัมที่เบียร์สัมผัสมารู้สึกว่า เฮ้ย น้ำหนักมันพอเหมาะพอควรนะตัวนี้อ่ะถือว่าสเปคให้มาเกินกับค่าตัวมากครับ สามารถผมอัปเกรดตัว OS ได้ถึง 6 รุ่น ซึ่ง confirm มาจากตัว Samsung ครับ ซึ่งอันนี้คือยืนยันเลยจาก Samsung ผมในเว็บเลยว่า สามารถอัปเดตตัวซอฟต์แวร์หรือว่า OS ได้ถึง 6 รุ่นครับ คือว่าแบบโหสเปคให้มาจัดเต็มจริงครับผมตัวนี้ support Bluetooth เวอร์ชัน5 ผมตัวนี้แล้วก็ Wi-Fi เวอร์ชัน5.4 สามารถ support ได้ผมบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มมากแบตครับ ซึ่งพีไปทดสอบในการเล่นเกมครับผม ROV ผมประมาณ 3-4% แบตนะผมตอนนี้อยู่ที่ 10 นาทีครับ ถือว่าแบตผม 5,000 มิลลิแอมกับตัว fast charge 25 วัตต์ ให้มาสับพีนะถือว่าโอเคมากกับ Android 14 เป็น One UI 6.1 ครับ ซึ่งเอาตรงนะ ซอฟต์แวร์ในการทำตัวนี้สับพีไปสัมผัสมา ซอฟต์แวร์มันใช้งานได้ดีมาก มีฟังก์ชันในการใช้งานเกมครับ ในการจัดการความร้อนในเกมตัวนี้บอกเลยว่าจัดการความร้อนได้อย่าง work มากครับ ซึ่งเอาตรงนะ คือพีชอบมากผมสับพีที่พีไปสัมผัสมารู้สึกว่าตัวนี้เพียงพอผมสับมือถือที่ใครชอบแบรนด์ซัมซุงอ่ะบอกเลยว่าตัว A16 5G ตัวนี้ตอบโจทย์ในการใช้ผมหน้าจอตัวนี้มันมีความสวยงามอ่ะสรุปนะครับผมหลังจากที่พีไปสัมผัสตัวนี้มากับตัว Samsung Galaxy A06 5G ว่ามันเหมาะกับใครนะครับผมพีจะขอพูดถึงเลยว่าตัวนี้มันจะเหมาะกับใครครับ ตัวนี้จะเน้นไปทางใช้งานทั่วไปผมแล้วก็ในการ support กับแอปพลิเคชันศูนย์ไทย ตัวนี้สามารถ support ได้กับแอปธนาคารหรือว่าแอปพลิเคชันศูนย์ไทยเวอร์ชันศูนย์ไทยผม ตัวนี้ซึ่ง Samsung น่ะทำ ROM ในการใช้งานเน้นในความเสถียรครับ ในการใช้งานทั่วไปผมเล่นเกมอาจจะประมาณต่ำๆกลางๆ แต่สับพีนะ CPU Dimensity 6300 ตัวนี้เล่นเกมบอกเลยว่าสบายหายห่วงในการจัดการความร้อนก็ดีผมแบตครับ แบต 5,000 กับตัวนี้ให้มาสับพีนะ กับตัว fast charge 25 วัตต์ ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่ครับผมถือว่าทำการบ้านมาดีมากสับ CPU ผมแล้วก็หน้าจอผมให้มาถือว่าดีจริงสับหน้าจอ 6.7 นิ้ว Full HD Plus Refresh 90 Hz กับตัวนี้หน้าจอ Super AMOLED ผมสับพีนะ Samsung ทำการบ้านจะเน้นไปทางใช้งานทั่วไปนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าสเปคกล้องก็ถือว่าดีมาก มีกล้อง ultra wide 5 ล้าน แล้วก็กล้องหลักครับผมให้มา 50 ล้าน แล้วก็กล้องหน้า 13 ล้าน ซึ่งพีไปสัมผัสกล้องหน้ามารู้สึกว่า skin tone ของกล้องหน้า มันจะเน้นไปทางความสมจริงแนะนำว่าให้ถ่ายผ่านแอปนะครับ <laughs> อันนี้แนะนำว่าให้ถ่ายผ่านแอปกับกล้องหลังผมตัวซัมซุงตัวนี้อ่ะมันจะเน้นไปทาง skin tone ที่ความเป็นสมจริงซะมากกว่าผม ซึ่งซัมซุงทำมาดีนะ ซึ่งให้คนใช้งานทั่วไปได้อย่างง่ายดายมากผมสับพีนะ ถ้าใครมองหามือถือเล่นเกมเนาะก็ไปตัว iQOO Z9X ราคาที่ rate ใกล้เคียงกันมากครับ หรือว่าจะตัว POCO M6 Pro หรือว่าเจ้าตัวที่เป็น iQOO Z9 ซึ่งพีใช้งานอยู่ตัวนี้ถือว่าใช้งานดีมากพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อแล้วก็ทุกอย่างผมใต้คอมเมนต์ให้บอกว่าพีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทยไปอยู่ตัวของเจ้าตัวนี่ครับ Honor 200 Smart หรือว่า Honor 200 Lite หรือว่าเจ้าตัว Honor X8B X7C ซึ่งพีใช้งานอยู่กับผมตัว Honor ถือว่า ROM ก็ถือว่าสูสีกับ Samsung มากครับผมบอกเลยว่าตัว Samsung Galaxy A06 มุมมองพีนะ คุ้มครับ เพราะว่ามันเป็นมือถือที่ใช้งานทั่วไปสำหรับใครที่ต้องการใช้งาน แล้วก็อัปเดตในอนาคตได้ถึง 6 เวอร์ชันถือว่าตัวนี้ถึง 6 ปีด้วย ถือว่าทำมาดีอะผมตัวนี้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สำหรับพีนะรู้สึกว่า Samsung ทำมาได้ลงตัวมากสำหรับเจ้าตัว Samsung Galaxy A06 5G จากเดิมพีเคยใช้เจ้าตัว Samsung Galaxy A06 มานาน ตัว 16 ตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานได้เจ๋งจริง เพราะว่ามันอัปเกรดจากตัว CPU ครับผมที่เป็นของ A06 อ่ะมาเป็นของตัวตระกูลที่เป็นแบบ Dimensity ผมตัวนี้บอกเลยว่า CPU ให้มาเร็วแรงจริง แล้วก็แบตถือว่าสบายหายห่วงครับ พี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับมือถือตอนนี้ของ Samsung Galaxy A16 กับราคา 4,990 บาท ซึ่งบอกเลยว่าโคตรคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ ถ้าใครชอบสาย Samsung เนาะตัวนี้บอกเลยว่างบไม่เกิน 5,000 มุมมองพีถือว่าคุ้มนะผม ซึ่งพีใช้งานมาหลายรุ่น Samsung จะเน้นไปทางทั่วไป เน้นในการใช้งานง่ายครับผมในการกดในการทัชที่เน้นความแบบซอฟต์แวร์ที่มันมีความเสถียรนะผม ซึ่ง Samsung เนี่ยมันทำการบ้านมาดีอยู่แล้วตัวนี้เนี่ยเลยว่าพีไปสัมผัสมา confirm เลยว่าเจ๋งจริง พี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อของแท็บเล็ตของมือถือที่พี่รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาใต้คลิปนี้หรือว่าใต้คอมเมนต์ให้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ